คุณพ่อคุณแม่บางคนถูกเลี้ยงมาแบบโดนตี พอตัวเองมีลูกเลยเลี้ยงตรงกันข้ามกับที่บ้าน
ใช่ พ่อกับแม่เป็นคนสุดท้ายที่นึกถึงพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามานะ เขาจะบ่นตลอดว่าเลี้ยงลูกยังไงไม่เคยตี แฟนก็บอกว่าจะตีทำไมก็เขาไม่ได้ผิดอะไร เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแบบหัวโบราณนะคะ แค่หลานไม่กินข้าวกินเดี๋ยวนี้ ก็เอาไม้เดียวขู่ให้กินอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
โอเคไม่ตีค่ะ ไม่ตีค่ะ ก็กลัวคุณยายมาก เข้าใจ เพราะเราก็ถูกเลี้ยงมาแม่เราก็เป็นแบบนั้น <laughs> เราถึงพยายามเลี้ยงลูกไม่ให้เหมือนที่เราเคยโจรมา เอออะไรก็ใช้เสียงมือไม้มาหมดอะประมาณนั้นนะคะ คือเคยพาพบคุณหมอเลยนะคะ ว่าลูกเราเป็นเด็กสมาธิสั้นหรือเปล่า ซึ่งพาไปตรวจแล้วคุณหมอบอกไม่ใช่ ไปนั่งร้านอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะไม่นั่งอยู่สุขเลยค่ะ จนไม่กล้าพาลูกไปนั่งร้านอาหารนะคะ เขาจะปีนตรงปีนโต๊ะ ซึ่งเราก็บอกทุกอย่างแล้วแบบ
เห็นป่ะเห็นไหมเห็นไหมคุณแม่ไม่เคยฝึกเลย
ทำไมอะ อย่างเงี้ย
นี่ไงที่นิกกี้บอกเขาอารมณ์ไหม หิวเสร็จปุ๊บกินเสร็จปุ๊บอยากเล่นแล้ว จังหวะอยากเล่นอารมณ์ไหม อารมณ์ ดังนั้นไม่แปลก นิกกี้พูดก่อนที่คุณแม่จะพูดว่า
ค่ะ
ไม่งั้นถ้าคุณแม่ไม่เคยฝึกแบบนี้ สิ่งที่เขาจะเป็นเขาจะใช้ด้านอารมณ์เก่งมาก แล้วเก่งเกินจนทำให้เรานึกว่าเขาเป็นสมาธิสั้น
ใช่ใช่ใช
เราจึงเข้าใจ่ผิดแล้วดีที่หมอบอกว่าไม่เป็น แล้วหมอไม่ได้ให้ยามาใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะ คุณหมอก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ค่ะ
เออ
ไม่เป็นแน่นอน
มันมีนะ
ค่ะ
คุณแม่ที่เลี้ยงลูกแบบนี้แหละ แล้วนิกกี้เห็นเหตุก็คืออันเนี้ย แต่คุณแม่คนนั้นไม่ได้โชคดีแบบคุณฝ้าย
อ่าฮะ
คือหมอจ่ายยาส่งเดชมาเลยแบบ เออ ก็คือนั่งไม่นิ่งเลย ระหว่างที่นั่งอยู่ลุกไปเล่นนู่นนี่นั่น หมอจ่ายยามาแล้ว แล้วก็กินยาไปด้วย
ยายเรานี่แหละว่า ดื้อผิดปกตินะคือเขามองว่าดื้อไง คือแบบอะไรคือไม่อยู่เฉยเลย คือเขาเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ
ที่คุณฝ้ายบอกว่าเขาเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ เด็กทุกคนเป็นแบบนั้น เด็กทุกคนเขากำลังมีสมาธิระยะสั้นกว่าผู้ใหญ่ เขาเบื่อเร็วกว่าว่างั้นเถอะ ดังนั้นจังหวะที่เขามีอารมณ์ปื๊ด มันเปลี่ยนอารมณ์ปั๊บ เขาจะไปเลย เพราะเขาไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะบอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา
ใช่ใช่
แล้วต้องนั่งให้จบชั่วโมง เขาไม่สามารถจะมีวุฒิภาวะ เพราะเขาเด็กวุฒิภาวะจะมาตามอายุที่มากขึ้น แล้วเด็กเขาอายุเท่านี้ สองขวบ สามขวบ เอาวุฒิภาวะอะไรมาควบคุมอารมณ์ตัวเองอะ ไม่มีอยู่แล้ว ดังนั้นเขาเป็นตั้งแต่เด็กถูกต้องและเยี่ยมแล้วที่เขาเป็นแบบนี้ ดีกว่านั่งเออแล้วน้ำลายไหลไหม ถูกปะ
<laughs>
คือถ้าถ้าเป็นแบบนั้นนั่งนิ่งแล้วนั่งเออแล้วดูเหมือนควบคุมตัวเองได้ จนเรากินข้าวเสร็จแล้วก็อยู่กับเราจนกินข้าวเสร็จได้นั่นเออแล้วถูกไหมปกติของเด็กที่เขาไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ แต่คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยฝึก เขาไม่เคยฝึกจัดการตัวนี้ สมาธิสั้นเปล่าวะ เลยไปหาหมอ
ใช่ใช่ค่ะ คิดคิดคิดอย่างนั้นเลย <chuckles> ว่า
อืม
ทำไมเขาไม่นิ่งอ่ะทำไมอยู่นิ่งไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยพาไปหาหมอเนี่ยนะคะ
พลาดไปแล้ว ห้าขวบแล้ว เขาจะต้องรับอารมณ์น้าอีก ที่น้าไม่ใช่คนที่เขาคุ้นชินอ่ะ
อือหือ ค่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมันจะแรงขึ้นนะ เพราะอารมณ์เขาแบบไม่เคยถูกจัดการอ่ะ แล้วคุณ
อ่าฮะ
พูดขึ้นมาว่า เออ เขาแรงจริง เขาแบบ
ใช่ค่ะ
ปี๊ดปี๊ดจริง ถูกไหม
อะฮะ แล้วเขาจะไม่ฟังใครเลยนอกจากแม่ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงลูกที่แบบเขามีปัญหาเขาสามารถคุยกับเราได้ตลอด เราตามใจไหมก็ระดับหนึ่ง
คุณฝ้ายปลูกทางเดินมาแบบเนี้ยเขาคุ้นชินมาห้าปีอ่ะอยู่ดีๆจะพึบพับภายในหนึ่งเดือนเนี่ยพังแน่นอนเลยนิกกี้ว่าคือน้องเขาจะจะปรับตัวลำบากมากช่วงแรกคุณพ่อคุณแม่บางคนถูกถูกเลี้ยงมาแบบโดนตีพอตัวเองมีลูกเลยเลี้ยงตรงกันข้ามกับที่บ้าน
ใช่ เพราะเราจำว่าเราไม่ชอบ
แต่กลายเป็นว่า ตรงกันข้ามไม่ใช่ว่าดีนะการตีไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วนะคะลูกเราไม่ใช่สัตว์ที่จะต้องมาตีคือแบบเราบอกว่าลูกเอาแต่ใจลูกไม่นั่งและเราเอาแต่ใจขนาดไหนที่ตีลูกให้นั่งลงส่วนการตามใจแบบคุณแม่ฝ้ายก็ไม่แนะนำให้ทำเหมือนกันเพราะเด็กเขาจะไม่เคยฝึกรับมือกับอารมณ์ตัวเองเลยดังนั้นเขาจะคุ้นชินเวอร์ชั่นที่เราเลี้ยงตามใจจะเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์พยากรณ์ได้เลยค่ะพอเขาไม่เคยชินที่จะรับมือกับความไม่ได้ดั่งใจทีนี้กลายเป็นว่าอะไรพอเขาไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่ไม่โอเคเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วยแล้วมันมีแผลของเขาอยู่แล้วอยู่หนึ่งดอกคือแม่ทิ้งเขาแล้วสองต้องไปอยู่กับคนที่ไม่ใช่แม่ฉันน่ะพ่อก็ไม่ใช่ถ้าอยู่กับพ่อยังพอโอเค
ค่ะ
support ใจได้ว่ายังอยู่กับพ่อพลิกได้เลยกลายเป็นเหมือนแบบก้าวร้าวมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละกลัวเหมือนกันค่ะ
คนตรงไม่เข้าใจเขามากมากเท่าแม่แล้วเขารับไม่ได้
ส่วนตัวเราอะเป็นคนที่กลัวพ่อแม่ เพราะพ่อแม่ทำกับเราแบบนี้ มีปัญหาอะไรฝ้ายจะไม่กล้าปรึกษาพ่อกับแม่เลย พ่อกับแม่เป็นคนสุดท้ายที่นึกถึง
อืมใช่ดังนั้นเราจึงไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นกับ
จะปรึกษาคนอื่นก่อนเสมอ ใช่ ใช่
เวอร์ชั่นที่เราทำเหมือนจะหวังดีกับเขาแต่เราได้ความสัมพันธ์ก็จริงแต่อีกด้านหนึ่งเขาจะไประเบิดกับที่อื่นมันต้องอยู่ตรงกลางคอร์สนิกกี้ไม่ได้สอนให้ตีและไม่ได้สอนให้ตามใจแต่อยู่ตรงกลางของความความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับฉันเคารพความรู้สึกกันและมีวิธีการพูดวิธีการคุยอย่างไรในแต่ละบริบท